สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาดูนะครับในส่วนของ อ่าค่าความผูกพันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าความผูกพันจะเป็นยังไงก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปฝากกด like กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ นี่ครับมาที่ค่าความสนิทนะครับผมทางด้านขวานะครับจะมีคะแนนผูกพันนะ ในส่วนของค่าความสนิทเนี่ยจะเป็นการเพิ่มนะครับ stat พื้นฐานของ pokemon อยู่แล้วนะครับโดยการเอาของให้เขากินนะครับ นี่ครับเอาของให้นะจะเป็นของให้เขาชอบครับมันก็จะเพิ่มหัวใจนะฮะ นี่ครับแต่เนี้ยมันจะ max สูงสุดเท่ากับเลเวลนะในส่วนของค่าความสนิทนะฮะ ครับเราไล่อัพไปเรื่อยนะฮะไอ item พวกนี้นะครับที่เรากดให้เนี่ยกดมอบเนี่ยมันสามารถหาได้นะครับ อ่าจากการแข่งลงดันนะครับหรือมาซื้อที่ร้านค้าเปิดกล่องก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีพวกกล่องนะครับแต่ว่าผมมันจะมาซื้อที่ร้านค้านะครับถ้าเกิดไม่มีนะฮะเนี่ยมันก็จะมีขายนะครับ pokemon ตัวไหนชอบมันก็จะบอกนะครับประมาณนี้ หรืออย่างที่ผมบอกนะครับเปิดจากกล่องก็ได้นะครับเป็นพวกวัตถุดิบที่เป็นพวกผลึกคริสตัลเราสามารถที่จะมามอบให้ได้นะครับเปิดจากกล่องหีบสมบัติเนี่ยนะฮะเราได้จากกิจกรรมอยู่แล้วนะ เนี่ยกลุ่มกล่องท่าต่างๆนะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้เอามาอัพได้นะครับมันก็จะได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นค่าความสนิทพื้นฐานนะครับเรามาพูดถึงค่าความผูกพันกันดีกว่านะครับค่าความผูกพันเนี่ย มันไม่ได้มีมาง่ายๆนะครับนี่ครับ มันจะติดปลดล็อกอยู่นะครับมันต้องล็อกก่อนนะ ก็คือเงื่อนไขนะครับของการที่เราจะใช้งานคะแนนความผูกพันเนี่ย เราจะต้องมีค่าความสนิทระดับเลเวลเก้าสิบขึ้นไปนะ พอมีค่าความสนิทระดับเลเวลเก้าสิบขึ้นไปแล้วนะครับ ไอเทมที่เราต้องใช้ก็คือยันทำลายความผูกพันครับกับกล่องทำลายความผูกพันสองอันนี้นะครับ เราจะต้องไปหาให้ได้อย่างละสี่สิบชิ้นนะครับ ถ้าเกิดเราปลดล็อกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเลคอซ่านะครับ เนี่ย อย่างนี้ครับยังยังติดอยู่นะโฮโอก็ยังติดนะฮะแต่ว่าความสนิทผ่านแล้วนะ ขาดแค่ไอเทมทางฝั่งซ้ายเท่านั้นนะครับมันก็หาได้จากการลง relic โบราณนี่แหละนะครับเหมือน อ่า ที่เป็นพวกยันนะครับแต่มันจะได้พวกยันทำลายความผูกพันมานะฮะหรือไปหาซื้อได้นะครับที่ร้านค้าก็ได้นะครับแต่ปกติผมจะลงแข่งมากกว่า เพราะว่าในหนึ่งวันเราสามารถเล่น relic ได้ร้อยช่องอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอนะครับเราก็แต้มมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเนี่ยราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบเองนะฮะ ก็มาทำการซื้อแล้วก็ไปปลดล็อกเพื่อที่จะอัพคะแนนความผูกพันได้นะครับ เนี่ยผมขายแค่สี่นะอันนี้ผมต้องไปลงในส่วนของ relic โบราณก่อนนะครับ ถึงจะมีแต้มมาซื้อนะครับนี่ครับถ้าเกิดคุณสามารถปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะสามารถอัปเกรดได้นะครับโดยการใช้ไอเทมพวกนี้แหละ เนี่ย อัพได้แบบเกินเลเวลด้วยนะเกินอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยาวๆเลยนะเห็นปะ ผมกดอัพ auto ไว้เห็นไหมเพียบเลย นี่ครับมันจะขึ้นกระจายเลยนะฮะ ไอเทมพวกนี้หาได้จากไหนนะครับ ไอเทมพวกนี้ก็หาได้จากร้านค้า relic นะฮะ อ่า หรือเปิดกล่องกิจกรรมต่างๆ มันก็จะมีให้นะครับ เนี่ยเพียบเลย เราก็กดอัพได้นะครับ นอกจากค่าความสนิทแล้วนะครับ ค่าความผูกพันก็จะทำให้ pokemon คุณ อ่า พลังมากขึ้นนะครับ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ไอเทมหกชิ้นเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้า relic นะครับผม เนี่ยเห็นไหม แต่ละชิ้นนะครับ ก็จะให้ประสบการณ์หัวใจสีม่วงๆต่างกันไปนะฮะ นี่ครับ เนี่ยเราก็มาซื้อได้นะครับ ใช้แต้ม relic ซื้อได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับ วิธีนะครับ เพิ่มคะแนนผูกพันนะครับผม แต่เราจะต้องปลดล็อกก่อนนะอย่างที่บอกนะฮะ เงื่อนไขก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ ความความสนิท เก้าสิบ นะครับ แล้วก็เก็บกล่องนะครับ ไอเทมอย่างละ สี่สิบ อันนะครับ เนี่ยก็มาอัพได้นะ ผมก็จะกดอัพให้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าแล้วนะฮะผม อ่ะโอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็มีกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ